คือไม่ได้มองดูตะกี้มันถึงเมื่อไหร่นะครับผมก็เพิ่งมาถึงผมไม่ได้มองโทรศัพท์บ้ากี่นาทีแล้วนะครับกราบขอบคุณมากเลยพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่า ฮะแล้วนะครับ สมัยก่อนที่ตรงนี้ก็แออัดกันเยอะมากตอนนี้ก็กว้างขวางมากเลยพี่น้อง เป็นห้องโถงไปเลยนะครับ ข้างบนก็ ฮะตอนนี้สวัสดีครับ ขึ้นไปแล้วครับพี่น้องขึ้นไปแล้ว ฝรั่งเยอะเลยครับพี่น้อง <laughs> ไปจับฝรั่ง <laughs> โอเคเอามันถึง3 นาทีแล้วพี่น้องเอาให้ไป3 นาทีครึ่งแล้วกันนะครับมัน ที่ห้องโถงอย่างเดียวนะเนี่ยนะครับพี่น้อง ครับ ก็ ตอนนี้ยังไม่ถึงบันไดเลื่อนนะครับ แต่เราก็จะถ่ายทำคลิป3 นาทีนะครับ3 นาทีคือวิดีโอแล้วนะครับ สมัยก่อนที่ตรงนี้ก็แออัดกันเยอะมากตอนนี้ก็กว้างขวางมากเลยพี่น้อง เป็นห้องโถงไปเลยนะครับ ข้างบนก็ ฝรั่งเยอะเลยครับพี่น้อง <laughs> ไปจับฝรั่ง <laughs> โอเคเอามันถึง3 นาทีแล้วพี่น้องเอาให้ไป3 นาทีครึ่งแล้วกันนะครับมัน นี่ขึ้นมา ตอนนี้ขึ้นมาในหัวลำโพงนะพี่น้องตะกี้ผมลงไปทางนู้นหน้าหัวลำโพงอันนี้ในหัวลำโพงเลยนะเนี่ยไปดูนะ พี่น้องครับเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นข้างในหัวลำโพง อันนี้ก็จะถ่ายทำคลิปมาอีกนะครับพี่น้องถ่ายทำคลิปมาอีกก็ เราจะขึ้นบันไดเลื่อนนะก่อนเราจะขึ้นบันไดเลื่อนแล้วจะไปถ่ายคลิปข้างบนหัวลำโพงนะ ที่ห้องโถงอย่างเดียวนะเนี่ยนะครับพี่น้อง ประมาณ1 ไร่ 2 ไร่ประมาณ1 ไร่ครึ่งมั้งพี่น้องนะครับ ครับ ก็ ตอนนี้ยังไม่ถึงบันไดเลื่อนนะครับ แต่เราก็จะถ่ายทำคลิป3 นาทีนะครับ3 นาทีคือวิดีโอ
เวลาไปตัดผมเจ้า
ขึ้นยังไปละเอาเวลาไปใส่เหมือน
ไปเที่ยวพาแขกไปเที่ยว
อุ้ย
จะเป็นยูทูบบ่เนี่ย
ทำ
ยูทูบเบอร์วะ
ครับ ก็ ตอนนี้ยังไม่ถึงบันไดเลื่อนนะครับ แต่เราก็จะถ่ายทำคลิป3 นาทีนะครับ3 นาทีคือวิดีโอแล้วนะครับ สมัยก่อนที่ตรงนี้ก็แออัดกันเยอะมากตอนนี้ก็กว้างขวางมากเลยพี่น้อง เป็นห้องโถงไปเลยนะครับ ข้างบนก็ ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วครับ นี่ขึ้นมา ตอนนี้ขึ้นมาในหัวลำโพงนะพี่น้องตะกี้ผมลงไปทางนู้นหน้าหัวลำโพงอันนี้ในหัวลำโพงเลยนะเนี่ยไปดูนะ นะครับพี่น้องตอนนี้ก็ขึ้น นะครับพี่น้องตอนนี้ก็ขึ้น ไปแล้วครับพี่น้องขึ้นไปแล้ว พี่น้องครับเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นข้างในหัวลำโพง ฝรั่งเยอะเลยครับพี่น้อง <laughs> ไปจับฝรั่ง <laughs> โอเคเอามันถึง3 นาทีแล้วพี่น้องเอาให้3 นาทีครึ่งแล้วกันนะครับมัน ไปใส่ไปใส่ ฮะ ไปใส่สมือ ไปใส่สมือ
ไปอยู่นี่แล้วสมือ
ที่
บ่เลี้ยว
ฮะคือไม่ได้มองดูตะกี้มันถึงเมื่อไหร่นะครับผมก็เพิ่งมาถึงผมไม่ได้มองโทรศัพท์บ้ากี่นาทีแล้วนะครับกราบขอบคุณมากเลยพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วครับ
มีเวลาไปตัดผมเจ้า
เป็นยังไงเอาเวลาไปใส่เหมือน
ไปเที่ยวมาแขกไปเที่ยว
อุ้ย
จะเป็นยูทูบบ่เนี่ย
ทำ
ยูทูบเบอร์วะ
นี่ครับ ก็ ตอนนี้ยังไม่ถึงบันไดเลื่อนนะครับ แต่เราก็จะถ่ายทำคลิป3 นาทีนะครับ3 นาทีคือวิดีโอ ขึ้นบันไดเลื่อนไปแล้วนะครับพี่น้องนี่ก็ถึงแล้วถึงข้างบนแล้วนะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ต้องให้ได้อีก3 นาทีนะครับพี่น้อง ที่ห้องโถงอย่างเดียวนะเนี่ยนะครับพี่น้อง บ่แวะกันบ่แวะเมื่อใดสิแวะคุยกันนี่ ไว้สำหรับ ขึ้นไปชม มาขึ้นไปนั่งกินกาแฟใช่ไหมอเมซอนอะไรประมาณนี้นั่นเห็นเขียนไว้ บ่แวะกันบ่แวะเมื่อใดสิแวะคุยกันนี่ พี่น้องครับเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นข้างในหัวลำโพง นี่ขึ้นมา ตอนนี้ขึ้นมาในหัวลำโพงนะพี่น้องแต่ที่ผมลงไปทางนู้นหน้าหัวลำโพงอันนี้ในหัวลำโพงเลยนะเนี่ยไปดูนะ ผมออดีมานนะครับพี่น้อง อันนี้ก็จะถ่ายทำคลิปมาอีกนะครับพี่น้องถ่ายทำคลิปมาอีกก็ เราจะขึ้นบันไดเลื่อนนะก่อนเราจะขึ้นบันไดเลื่อนแล้วจะไปถ่ายคลิปข้างบนหัวลำโพงนะ พี่น้องครับเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นข้างในหัวลำโพงมาข้างบนหัวลำโพงแล้ว ไปดูเราจะขึ้นไปข้างในหัวลำโพงเขาจะให้ขึ้นไปก็บอกนะครับ ผมออดีมานนะครับพี่น้อง ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วครับ
มีเวลาไปตัดผมเจ้า
เป็นยังไงเอาเวลาไปใส่เหมือน
ไปเที่ยวมาแขกไปเที่ยว
อุ้ย
จะเป็นยูทูบบ่เนี่ย
ทำ
ยูทูบเบอร์วะ
นี่ครับเราขึ้นไปชมข้างบน ข้างในก็นี่ประมาณนี้แหละครับเป็นห้องโถงไปเลยนะครับห้องใหญ่มากนะครับประมาณ1 ไร่ ที่ห้องโถงอย่างเดียวนะเนี่ยนะครับพี่น้อง ตอนนี้สวัสดีครับ อันนี้ก็จะถ่ายทำคลิปมาอีกนะครับพี่น้องถ่ายทำคลิปมาอีกก็ เราจะขึ้นบันไดเลื่อนนะก่อนเราจะขึ้นบันไดเลื่อนแล้วจะไปถ่ายคลิปข้างบนหัวลำโพงนะผมออดีมานนะครับพี่น้อง มาข้างบนหัวลำโพงแล้ว คอยดูเราจะขึ้นไปข้างในหัวลำโพงเขาจะให้ขึ้นเข้าไปหรือเปล่านะครับ ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วครับ อันนี้ก็จะถ่ายทำคลิปมาอีกนะครับพี่น้องถ่ายทำคลิปมาอีกก็ เราจะขึ้นบันไดเลื่อนนะก่อนเราจะขึ้นบันไดเลื่อนแล้วจะไปถ่ายคลิปข้างบนหัวลำโพงนะ บ่แวะกันบ่แวะเมื่อใดจะแวะคุยกันนี่